สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ครับ นี่มีหยังเนาะบัดนี้เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากทางเข้าบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ ที่เพิ่นกำลังตั้งเสาไฟฟ้าพี่น้องครับ เรากำลังจะเข้าที่โดมนะครับ มื้อแลงเล่นอยู่บ้านหนองหญ้าแพรก ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ มาที่บ้านแพงแล้วนะครับ กำลังสิเข้าโดมพี่น้องครับ ตอนนี้ 8 โมง 48 นาที หลังจากเดินทางมาจากปากช่องครับ ปากช่องเขาใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆ เลยนะครับ เมื่อวานแต่บ่มีเวลาไปเที่ยวพี่น้องครับ เรานอนพักผ่อนนะครับ พักผ่อน ตอนนี้จะไปที่โดมนะครับ ว่าจะมีผู้ใดมาที่โดมบ้าง ทีมงานเราอาจจะมาหลายเติบอยู่ดอกนะครับ ที่โดมสาวน้อย คันมาทันเนี่ย เพราะว่าระยะทาง 280 กิโลเมตรนะครับ ไกลพอสมควรพี่น้องครับ ขนาดผมเดินทางจากตี 4 ตี 4 ครึ่ง ผมเพิ่งมาถึงบ้านแพง 8 โมง เกือบ 9 โมงพี่น้อง ตามเวลานี้เลยครับ ใช้เวลาในการเดินทาง 4 ชั่วโมงครึ่ง ถือค่อนข้างที่จะโดนเติบอยู่ครับ ในระยะ 300 กิโลนะครับ แต่สมมติเวทีเสร็จประมาณ 7 8 โมง 7 โมงไป ถ้าเวทีเสร็จ 7 โมง กว่าสิมาฮอดพี้ก็ตีไปครับ 5 ชั่วโมงในการขับรถ ถ้าขับเร็วก็ ถ้ามันคล่องโตคือจั่งรถน้อยๆ หมู่ผมมันก็ง่าย แต่ว่าผมไม่ได้ขับไวนะครับ ก็ไล่ๆ กันครับ ขับเร็วขับช้าก็ฮอดเวลาใกล้ๆ กันนี่แหละ ประมาณ 4 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงนะครับ ก็ 7 โมงก็นับ 8 9 10 11 12 ฮอดเที่ยงครับ อาจจะใช้เวลาหลายกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วแต่กำลังพลผู้จัดการขับมานะครับ เรากำลังจะไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ใกล้แล้วพี่น้องครับ อีกไม่กี่งานนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะปิดฤดูกาลนะครับ ปิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง อันนี้คือสถานที่ปิดฤดูกาล วันที่ 29 มิถุนายนนะครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ รถแห่หน่วย 1 หน่วย 2 ครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบบริเวณรอบๆ นะครับ พรุ่งนี้ก็ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนทองครับ ไปร้อยเอ็ดพี่น้องครับ ใกล้จะถึงอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว อลังการแฮงพี่น้องครับ แนมเข้าไปแล้ว สุดยอดมาก เบิ่งเลย อลังการหัวเจ้าบ่าว สวยงามมากเลยนะครับ นี่เห็นบ่ ตั้งแต่งาน สุด ว้าว นี่ครับ สร้างหยังแน่บุ สุดยอดมากครับ เอ้า มีไผวะเนาะ หรือว่ามีแต่ข่อยติ แม่นอีหลีอะ สงสัยจะมีแค่เราแหละ อ๋อ ครูปอ เป็นหยังครับ นอนนี่ก็ได้คือเก่าแล้วพี่น้องครับ ครูปอ ใครอีกไหม มาลุ้นกันทุกคน อ้าว พ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัย โอ้ พ่อกานต์ชัยก็มานะครับ ขออนุญาตออกไปสู่โลกภายนอกก่อนครับ บรรยากาศด้านนอก โอ้ พี่น้องก็ขี่รถไกล ดีนะที่ผมมาถึงนะครับ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมดเวลาอยู่ที่ มานี่มา อันนี้ลูกเพิ่นตัวนี้ วันนี้หมดนี่ดีแท้ น่ารักจังเลย ตัวนี้น่ารัก ไปเอาอยู่ คุณพ่อเราก็มาแล้ว บรรยากาศที่โดม เฮาก็มานอนนี่แหละ เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายเฮาจั่งสิได้เข้าไปที่หน้างานนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ